ยินดีกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มในครอบครัวชมรมของเราครับกับการแข่งขันเพ้นหาเซียนฟุตบอลครับซีซั่นสองครับได้จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งถึงแปดอันดับครับที่ได้เงินรางวัลนะครับจากกระผมไปนะครับก็ยินดีด้วยทุกคนนะครับพรุ่งนี้ครับเริ่มทางด้านซีซั่นสามนะครับวันแรกนะครับใครที่อยากจะร่วมสนุกครับในการแข่งขันค้นหาเซียนฟุตบอลในชมรมของเรานะครับอย่าลืมครับที่แอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวครับมี at sign นำหน้านะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมได้นะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับมาสรุปผลทางด้านฟุตบอลนะครับที่ให้ไปครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเสมอมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับรายการราสกอตติสนะครับแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับเป็นทางด้านเรสโรเวอร์ครับเสมอกับทางด้านทีมเยือนครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับขออนุญาตนะครับกราบประทานโทษด้วยครับตายสองวันติดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาแก้ไขให้นะครับในส่วนของตัวหน้าช่องนะครับแต่อย่างไรนะครับเมื่อวานนี้ตัว V นะครับในกลุ่มในครอบครัวของเรานะครับเป็นบอลจีนนะครับซูเปอร์ลีกของจีนนะครับที่ให้ไปนะครับหนานถงจือยุ่นนะครับพบทางด้านเทียนจินไทเกอร์นะครับก็เป็นทางด้านนะครับทีมเยือนครับเอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกลองทางด้านทีมเยือนครับครึ่งครบลูกนะครับก็ถือว่ายินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับอ่าผมจะเอาตัวนี้แหละครับเมื่อวานนี้เป็นตัวหน้าช่องนะครับแต่นะครับมันเตะเร็วนะครับกว่าคลิปจะเปิดการมองเห็นอะไรกลัวทางด้านสมาชิกพลาดนะครับก็เลยให้ไปทางด้านบอลสกอตแลนด์แทนนะครับก็ถือว่าพลาดกันไปนะครับอ่ะวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการครับจัดให้นะครับเป็นทางด้านลาลิก้าของสเปนครับเป็นทางด้านทีมท้ายตารางครับเวลาสองทุ่มนะครับอาราเบสครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับพบทางด้านอาเมเลียนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของทางด้าน head to head นะครับในเรื่องของฟอร์มแล้วก็ทางด้านตัวผู้เล่นกันนิดหนึ่งนะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอาราเบสครับในนัดที่แล้วครับเป็นทางด้านโคปาเดเรนะครับก็เป็นบอลถ้วยของสเปนนะครับบุกไปเยือนทางด้านเดวันโปครับมูเซียนะครับเอาชนะไปถึงสิบประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับส่วนทางด้านอเมเลียนะครับก็เล่นบอลถ้วยเช่นเดียวกันครับบุกไปเยือนทางด้าน ซี เอฟ คาราบราครับก็ชนะมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะหนึ่งนะครับแพ้สามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งครับ head to head นะครับในการเจอกันครับล่าสุดครับเป็นบอลถ้วยนะครับในปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับอเมเลียครับอัดทางด้านอาราเบสไปหมดรูปเลยครับที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับส่วนนะครับในการเจอกันเก้าครั้งนะครับต้องบอกว่าอาราเบสนี่กำชัยเหนือกว่าทางด้านอาเมเลียนะครับเก็บชัยชนะไปถึงห้าเกมนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องในการจัดตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็บทวิเคราะห์นะครับว่าแนวโน้มจะให้ไปที่ทางใดนะครับเอาไปตามชมได้เลยนะครับในส่วนของการจัดทัพตัวผู้เล่นครับเริ่มที่อาราเบสเจ้าบ้านครับวันนี้จะไม่มีนะครับตำแหน่งของกองหลังครับซาบี้โลเปสครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับรวมถึงทางด้านกองหน้าอย่างทางด้านโจเลโนซิมิโอเน่นะครับก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันครับพลาดนะครับหมดสิทธิ์ช่วยเพื่อนๆลงสนามนะครับในการจัดขุมกำลังครับวันนี้จะมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ครับดัน สาม เกมรุกเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีเก้กาเซียครับหลุยลิโอคานะครับรวมถึงทางด้านคอนกูลิดี้นะครับเป็นตัวนะครับจบสกอร์ในแดนบนนะครับมาดูฝั่งของทางด้านอเมเรียทีมเยือนครับวันนี้นะครับในตำแหน่งของทางด้านนักเตะบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีทางด้านเอสกากอนซาเลฟนะครับในตำแหน่งของกองหลังนะครับรวมถึงทางด้านกองหน้าอย่างทางด้านหลุยส์ซอเลสครับที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ครับในการจัดทัพครับก็จะใช้งานทางด้านเลโอปาติสเตานะครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับขณะแผงกองกลางก็จะมีทางด้านอาร์ดี้เอ็มบาบ้านะครับรวมถึงทางด้านโลเปโตเน่นะครับเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลางนะครับเลยราคาครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอาราเบสครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกขาวนะครับแนะนำวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยครับผมว่านะครับถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีทั้งคู่ครับแต่อย่างไรครับอาราเบสนะครับได้เปรียบนะครับเสียงเชียร์แฟนบอลนะครับน่าจะกระตุ้นครับรุมเร้านะครับเอาใจนะครับช่วยนะครับให้นักเตะอาราเบสนะครับเก็บชัยชนะนะครับนัดนี้ให้ได้นะครับหลังจากที่ทางด้านอาเมเรียนะครับเกมเยือนก็ไม่จะสู้ดีนะครับแพ้เกมเยือนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังชนะในเกมเยือนไม่ได้เลยนะครับวันนี้ครับอาราเบสดูดีกว่านะครับน่าจะบดขยี้เก็บสามแต้มไปได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างอาราเบสไปได้นะครับในรายการของลาลิก้าสเปนครับเวลาสองทุ่มบ้านเราครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมแล้วก็ทางด้านกิจกรรมในกลุ่มครับใครที่อยากจะไปติดตามครับเช่นเดิมครับมาที่แอปเขียวครับ ซี เอช เอ ครับเจ็ดสามตัวครับมี at sign หน้านะครับแล้วก็ทางด้านใต้โปรไฟล์มีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากนะครับ